จ่ายห้าร้อยไม่ได้ดี ไม่ต้องบอกว่าจ้างก็ได้ถ้าจะจ่ายห้าร้อยอะบอกว่าฟรีโลด บอกว่าฟรีก็ยังไม่เคืองเท่าจ่ายห้าร้อยเด หนูไม่ได้หนูไม่ได้อยู่ไหทองคำนะทุกคน พี่ซิโก้ หนูไม่ได้อยู่ไหทองคำ หนูเป็นศิลปินคนเดียวในค่าย หนูอยู่ค่ายทีบอสแบนนะคะ ก็คือมีผู้จัดการสามคน มีบอสสามคนก็คืออาจารย์ประจักษ์ชัย พี่เบิร์ดพนา แล้วก็ป๋าเทพเลืองนกทานะคะ หนูไม่ได้อยู่ค่ายไหทองคำนะทุกคนนะ หนูอยู่ค่ายทีบอสแบนก็คือมีหนูคนเดียว หนูอยู่คนเดียว หนูทำสีสีผมสีบลอนด์เทาประกายเขียวนะคะ ตอนนี้มันออกแล้วมันเป็นสีแบบ สีน้ำตาลนิดๆนะคะ โอนแล้วค่ะกล่องสุ่มสองเซตพี่กัญญา โอ้โห พี่กัญญาเอาสองเซตเลยบอก บางเออดูลืมลืมลืมพูดให้ฟังว่าแบบ รอบที่แล้ว มีลูกค้าเอฟกล่องสุ่มไปสามกล่อง ได้แบงค์พันทั้งสามกล่องทุกคน อะไรจะโชคดีขนาดนี้ คือ แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยนี่คือสุ่มไปนะคะทุกคนคะ ไม่ใช่แบบ แต่ จะวางวางวางได้เลยนะคะทุกคนคะ คือแบบสลับกันไปนะคะ ว่าใครจะโชคดีก็ได้นะคะ แล้วแล้วหนูก็ไม่ได้มาดูชื่อด้วยว่าแบบคนนี้ชื่ออันนี้แล้วให้คนนี้ยังสินะ ไม่มีนะคะ ก็คือสุ่มไปเลย ดวงใครดวงมันเป็นลุ้นเอาทุกคนค่ะ เอฟปุ๊บโอนปั๊บเรียบร้อยขอบคุณค่ะ พี่นิยาริน นี่ลูกค้า ที่แบบ ซื้อปุ๊บโอนปั๊บนี่ควรควรได้ <laughs> ควรได้นะ ใช่ไหม พี่ฝนใช่นะ อืม นั่นแหละ กล่องสุ่มนะแม่ ไม่น่าจะไม่มีเก็บปลายทางหรอกทุกคน เพราะว่ากล่องสุ่มมันต้องโอนก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าในนั้นน่ะมันมี มันมีทอง มันมีทอง มันมีเงินด้วย ถ้าสมมติว่าเราเก็บปลายทางอ่ะ บางบางทีลูกค้าไม่เอาสิเนาะ ของมันอาจจะเสียหายได้นะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราโอน ว่าบางทีลูกค้าเก็บปลายทาง บางทีลูกค้าไม่เอา มันก็เสีย มันเสียสิทธิ์ลูกค้าคนอื่นนะคะ สมมติว่าแบบหนูใส่ หนูใส่ทองให้คนนี้ แล้วคนนี้แบบเก็บปลายทางแล้วไม่เอาเสีย แทนที่จะได้ แทนที่คนอื่นจะได้ทอง อืม มันก็ตีกลับมาหา หนูจังเสีย หนูเป็นคนได้จังเสีย ไม่ไหวเด้แม่ มันต้องโอนนะคะ ทุกคนค่ะโอนนะ ไม่มีเก็บปลายทางนะ ใช้ดีจริงค่ะ ตามจากพี่สาว ขอบคุณค่ะ พี่กัลยา มีคนเดียวในค่ายพี่ฝน หนูเป็นศิลปินคนเดียวในค่าย เพราะว่า เอ่อ จะแบบถ้าจะรุ่งก็รุ่งเลย ถ้าจะเจ๊งก็เจ๊งคนเดียว <laughs> มันไม่ได้ออกแบบไปทางรุ่งไง มันเจ๊งไง หน้าขาวใช้อะไรแม่ หนูใช้ตัวนี้ เห็นไหม มันจะหมดแล้ว อาบน้ำผมยังเปียกอยู่เลยแม่ นี่หนูมาทาครีม นี่ใช้เซรั่มนะคะ เซรั่มเป็นของหนูเอง เป็นเซรั่มไฮยาโบนะคะ เป็นไฮยาเข้มข้นที่ช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ทาคู่กับครีม ทาเซรั่มแล้วก็ลงครีมนะคะ ครีมมันจะช่วยให้หน้าเด้งหน้าเด็ก ใช้คู่กันแม่ อย่างนี้เลย แล้วก็มีหัวเชื้อผิวขาวที่หนูใช้ทาตัวนะคะ อันนี้ถ้าซื้อขวดเดียวสองร้อยเก้าสิบบาท ซื้อขวดเดียวจะไม่แถม ไม่ไม่แถมตัวเร่งผิวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเร่งผิวเป็นโดสเซรั่ม โดสก็คือตัวเร่งนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อ หัวเชื้อไม่พอ มีตัวเร่งอีก ใช้แล้วผิวดีขึ้นแน่นอนทุกคนค่ะ แต่ถ้าซื้อสามขวด จะแถมอันนี้ให้สามอัน แต่ถ้าซื้อนี้ขวดเดียว อันนี้ต้องซื้อแยก ขวดละร้อยยี่สิบ ไม่เอาก็ได้ เอาก็ได้นะคะ เอฟไปแล้วจ้าโอนแล้ว ขอบคุณค่ะ พี่ พี่ พี่สโลชา ใช่ไหม <laughs> สามร้อยเก้าสิบแม่ อันนี้เหรอ สามร้อยเก้าสิบนะคะ มันจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้ทุกคนค่ะ เนี่ย เนื้อเซรั่มมันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่เหนียวนะคะ มันจะไม่เหนียวหน้า นี่ ส่วนครีมก็จะเป็นเนื้อเจลใสแบบนี้เลย เห็นบ่ ตอนนี้เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ทุกคนค่ะ ไปแช่ตู้เย็น ทาดีมาก อบไว้เลยแม่ เอ้า เก็บปลายทางได้เหรอ ทุกคนในในหนูอ่านในเพจนะ จริงๆน่ะ หนูก็อยากให้ทุกคนแบบโอนนี่แหละ ทุกคนคะ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าแบบอะไรมาส่งเราเนาะ บางทีอาจจะได้ทองแต่ว่าเราไม่ได้รับเป็นเสีย ใช้สองเซตแล้วเลิศมาก ขอบคุณนะคะ พี่นิยาริน ขอบคุณมากๆเลย ลูกค้าแบบไม่เคยใช้แล้วเอาไปลองนะคะ ทุกคนคะ ติดใจกันทุกคนเลย เอาจริงๆนะ สนใจ สนใจครีมทาผิวค่ะ พี่ดวงทิพย์ค่ะ พี่ดวงทิพย์กดไปตรงที่หนูปักหมุดข้างล่างเลยนะคะ ตรงที่หนูปักหมุดตรงนี้ กดเข้าไปได้เลย จะเอาขวดเดียวก็ได้ แต่ว่าสามขวดนี้จะแถมตัวเร่งด้วยนะคะ ขวดละสองร้อยเก้าสิบบาทแม่ ราคาคือดีเวอร์ ช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากนะคะ พี่ฝนเชื่อไหมหนูอ่านว่า ลุ่งลิ่ง หนูไม่ได้อ่านว่าลุ่งดีเด้ เมื่อคืนนี้นอนตีไหน อย่าเพิ่งไป พี่ฝน อย่าเพิ่งไป เมื่อคืนนี้พี่ฝนนอนตีไหน เดี๋ยวหาเรื่องมาเหมาม้อยกับเจ้าก่อน พี่ฝนกลับมาก่อน อย่าเพิ่งไป งอแงแล้วหนึ่ง อย่าเพิ่งไป มาคุยกับน้องก่อน เห็นไหมไม่มีคนคุยกับน้องแล้ว อยากไปเชียงคานเลยดิมันว่า เชียงคานมีอะไรแม่ หนูไปสามรอบแล้ว ไปเดินซื้อกุ้งแห้งมา ไปกินอันนั้น ไปกินน้ำเก๊กฮวย หมดแล้ว หนูจะไปแปรงฟันนอนแล้วนะคะทุกคนค่ะ หนูมาแป๊บเดียว หนูมาแจ้งข่าวแป๊บเดียว วันนี้หนูไม่มีอะไร ในลิงก์มันให้เลือกเก็บปลายทางแล้วก็ปุ่มกด no yes ค่ะ แม่แม่บอกแม่แจ้งแอดมินเลยแจ้งว่าแบบอยากเก็บปลายทางหรือว่าโอนนะคะ ถ้าใครแบบถามแอดมินก็ได้ว่าแบบมีเก็บปลายทางไหมนะคะทุกคนค่ะ ใช้ดีมากค่ะ หนูใช้สามเซตแล้วฮายาบูบอกเซรั่มของพี่เอใช้ดีมากขอบคุณนะคะ น้องเสาวะเสาวคนหรือเปล่า สู้ในจะคองหนูต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มแล้วขอบคุณค่ะ พี่น้ำแม่พี่น้ำเปลี่ยนโปรไฟล์มา รอบนั้นเปลี่ยนโปรไฟล์ไปหนูจำไม่ได้ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อใช่ไหมพี่น้ำพี่น้ำชื่อเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าตอนนั้นสวัสดีพี่แดงด้วยนะคะ สวัสดีพี่นายแดงนะคะ พี่เอทำหน้าอกกี่ซีซีสามร้อยแปดสิบนะคะสามร้อยแปดสิบซีซีเจ็บไหมก็เจ็บอยู่แต่ว่าไม่เจ็บมากนะคะ พี่ปุกกี้เด้อพี่ฝนพี่ปุกกี้เป็นคนทำน่ะ เดี๋ยวหนูลงจากไลฟ์หนูโทรหาพี่ปุกกี้เลยพี่ปุกกี้ไปเปลี่ยนด่วนเลยนะ ไม่ให้เก็บปลายทางนะให้โอนอย่างเดียวนะ อืม ไม่ได้เลยเลย ขาดทุนได้แม่อันนี้ก็ทุนแบบ ทุกคนค่ะหนูเอากำไรมาให้ทุกคนเอฟนะเนี่ย หนูเอากำไรที่หนูขายทั้งเดือนกับพี่ทนายเก่งเพื่อมาใส่ซอง แดงแล้วก็ใส่ทองให้ทุกคนนะแบบคืนกำไรให้ลูกค้าแบบสนั่นหวั่นไหวมากแม่ แอดมินกับบ่มาเบิ่งข่อยติฮะ เกตเธอหายไปไหนเกตปกติเกตมานะ จมให้แอดมินก่อนสนใจค่ะ พี่วิไลพี่วิไลกดเข้าไปสั่งตรงที่หนูปักหมุดนะคะ กดเข้าไปเลย เอาพี่น้ำกดเก็บปลายทางเหรอแอดแอดมินให้เก็บปลายทางไหมพี่น้ำ พี่น้ำพี่น้ำพี่พี่น้ำแอดมินบอกว่าเก็บปลายทางได้ไหมคะ จริงๆหนูอยากให้ทุกคนโอนนะ โอนมันจะได้ชัวร์กว่านะคะทุกคนครับ สนใจกล่องสุ่มพี่วิไลกดไปตรงที่หนูปักหมุดข้างล่างนะคะแล้วก็มันจะเข้าไปในเพจนะคะเป็นเพจ Facebook นี่แหละก็กดเข้าไปในกล่องข้อความแล้วก็บอกว่า F กล่อง F กล่อง F กล่องความรัก F กล่องรักหนึ่งก็ได้แม่ F กล่องความรักก็ได้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มันมีปุ่มให้เลือกใช่ไหมคะ เอ่อพี่น้ำคะแล้วมันมีแบบมีแอดมินตอบไหม คือตอนนี้หนูเข้าไปไม่ได้เพราะว่าหนูไลฟ์สดอยู่ อ๋อใช่ค่ะแอดมินบอกสะดวกเก็บปลายทางหรือโอนก็ได้ค่ะหนูสั่งแบบเก็บปลายทางค่ะแปลว่าเก็บปลายทางได้นะคะทุกคนค่ะเก็บปลายทางได้โอเคแต่ว่าหนูขอให้ทุกคนแบบรับนะถ้าสมมติว่าแบบส่งทองไปแล้วจังเสีย แบบของตีกลับมาเสีย <laughs> ทุกคนความตั้งใจที่หนูให้ไปแหมมันแบบ มันเสียความรู้สึกนะคะใครที่ F ไปแล้วนะคะ F แล้วแบบถ้าสั่งเก็บปลายทางหนูขอให้รับนะรับทุกคนนะแล้วก็แบบมาแกะกล่องตื่นเต้นด้วยกันนะคะทุกคนค่ะว่าใครจะได้ไม่ได้ ถ้าของตีกลับอะทุกคนค่ะ หนูเสียความรู้สึกว่าหนูตั้งใจให้จริงๆ มีพี่ฝน มีพี่อะไรเก่งกับหนูนี่แหละทำน่ะ เก็บปลายทางน่ะ ลูกค้าเราน่ารักอยู่แล้ว ลูกค้าเราน่ารักอยู่แล้ว ใครเก็บปลายทางแล้วไม่รับหนูจะตีเลย แอปเขาบ่ได้ เก็บเงินสดได้บ่ว่าซั่นลูกค้าว่า รับแท้แน่นอน <laughs> ขอบคุณค่ะพี่น้ำ ใครไม่รับหนูจะแช่ง หนูจะแจ้ง หนูจะแช่งให้ขี้ไม่ออกสามวันเลย เป็นลิสีดวงเลยแม่ เดี๋ยวจะคิดพ่อครับหนูเด้ <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ หนูจะหนีเราได้ปะเนี่ย เพราะพรุ่งนี้จะได้ส่งสายแนนไปโรงเรียนแต่เช้านะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ ฝากทุกคนนะคะ เข้าไป เอฟ ด้วย ถ้าใครไม่รีบ เอฟ นะคะ ถ้าไม่ทันแล้วอย่ามางอแงกับหนูแบบมาขอ เอฟ น้ำหลังสิบ่ได้เด้อ <laughs> อยากกินมันพี่น้ำ <laughs> ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา เอฟ กล่องความรักของหนูนะคะ สีผมหนูหนูทำสีบอลเทาประกายเขียวมาแม่อันนี้สีมันออกแล้ว มันก็เลยเป็นสีน้ำตาลนิดนึง ฝันดีกันนะคะ ทุกคนค่ะ ฝันดีเด้อจ้า ฝันดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามแล้วก็มาสั่งกล่องความรักของหนูนะคะ ขอให้ทุกคนได้ ขอให้ทุกคนโดน ขอให้ทุกคนปังๆทุกคนนะคะ เอ่อ ถ้าทุกคนได้แบงค์เทาแบงค์ห้าร้อยก็มาอวดกันด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะแบบโพสต์ในไลฟ์ เอ่อ ใน เฟซบุ๊ก ของหนูนี่แหละว่าแบบลูกค้าได้อะไรบ้างรีวิวกันหน่อย ฝากทุกคนเข้ามาแบบ เข้ามาเม้น มาเม้นกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ มาเม้นว่าแบบทุกคนได้อะไรบ้างคุ้มไหมนะคะ รอรอค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้ำ หนูรับแน่นอนค่ะพี่เอ หนูติดตามพี่เอและใช้ครีมพี่เอนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องสาวคน ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย ให้พี่ได้ท้อง โอเค โอเคค่ะพี่น้ำ ขอให้พี่น้ำได้ทองนะคะ ไปแล้ว